เอาของกินต่อแล้วนะ
ครับอ่าเดี๋ยววันนี้ได้ข้อข้อสรุป
มะม่วงยังอยู่
ตายแล้วพูดแล้วเข็ดฟันไปแล้วพี่สวัสดีค่ะพี่ทุกคนสวัสดี
นะฮะที่มาวันนี้ นะครับ
ครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับพร
ขอบคุณมากครับ
ครับดา โอเคครับก็วันนี้ ข้อสรุปของเรานะครับ คือเราได้ร้องทุกข์ กล่าวโทษนะครับ กับพนักงานสอบสวนของ ตำรวจทางหลวงเอาไว้นะครับ นะฮะคือนะฮะคือที่ข้อหาคือทำให้ ใบสั่งที่ได้รับมาของของเดียวเนี่ยเขาหมดอายุความนะครับมันหมดอายุความไปครบหนึ่งปีไปแล้ว
ครับสวัสดีครับอันนี้
นะครับ เราก็เลย มา
ที่ไหนพี่มันจะเด้งขึ้นมา
ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ
มันเด้งมันจะโชว์
เหตุการณ์ที่ผมทำเนี่ย
เขาลงกลุ่มเสือ
นะครับ
เขาเข้าไปดูในกลุ่มเสือ
เหตุการณ์ที่ผมทำเอ่อเรื่องที่ผมทำวันนี้ขอโทษด้วยพอดีขอให้ดูรถรถไม่มีภาษี นะฮะ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยก็ได้ครับ
ที่ผมทำวันนี้ก็คือนะครับเนื่องจากว่าให้มันเป็นตัวอย่างเกี่ยวเรื่องทั้งคนจับและคนที่รับเรื่องต่อจากตำรวจทางหลวงนะครับ
เขาถ่ายไปแล้วครับผมโพสต์ลงไปด้วย
ว่า
ทะเบียนถ่ายไหม
พี่ยุทธ พี่ยุทธก็
กระบวนการมันจะต้องทำยังไงเป็นยังไงต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคนจับส่งให้พนักงานสอบสวน และพนักงานสอบสวนไม่ยอมส่งนะฮะ
สี่โมงไป
คือจริงๆอะพวกเราที่ไปปฏิเสธข้อกล่าวหากันนะคือต้องการพิสูจน์นะครับต้องการพิสูจน์เท่านั้นว่าเราไม่ผิดแต่พอเราไปปฏิเสธข้อกล่าวหา คดีต่างๆที่พวกเราเกิดขึ้นกลับกลายเป็น ไม่มีการส่ง คดีเราขึ้น ส่งสำนวนส่งคดีเราเนี่ยขึ้นชั้นศาลนะครับทำให้มันยุติหรือจบสิ้นอยู่แค่ แค่ตรงนั้นเองอ่ะตรงที่โรงพักนั้นเองนะฮะ
ดองไว้ยังครบปีอะ
อ่านะครับจนมันทำให้กระบวนการตรงนี้มันหายไปนะครับแค่นั้นจริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วพูดถึงทั้งใบสั่งด้วยเนี่ยมันก็เป็นซึ่งเป็น มันก็เป็นของความเสียเกิดความเสียหายสำหรับใบสั่งด้วยนะฮะเพราะใบสั่งเนี่ยมันเป็นของของอะไรของประเทศของภาษีเงินภาษีซึ่งตรงนี้หน้าที่จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นของพนักงานสอบสวนที่ต้องที่ต้องเอาคดีทุกคดีเนี่ยไปไปทำนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยพวกเราที่เรามาก็คือก็ให้คุณไปไล่กันเองนะฮะเรามาร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วนะฮะก็ไล่เบี้ยกันไปนะครับ ก็ถือเป็นเคสเคสเริ่มต้นของเรา นะฮะเป็นเคสแรกที่เรา ในการถือว่าถ้าเกิดเราพวกคุณเวลาเราไปแจ้งความแล้วพวกคุณเกิดการที่แบบว่า เหมือนกับว่าเรียกว่า ไม่ยอมส่ง
อืมดอง
ผมใช้คำว่าไม่ยอมส่งแล้วกันนะไม่ยอมส่งสำนวนนะครับ
ใครอะกลุ่มเราปะ
ไปไปชั้นศาล
ใช่ไหม
ไม่ยอมส่งสำนวนไปชั้นศาล ก็จะเกิดอย่างนี้ขึ้นนะฮะเราก็จะฟ้องพนักงานสอบสวนต่อไปนะฮะเพราะถือว่าคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็อยากจะรู้ครับต่อไปเนี่ยไอ้ใบสั่งเนี่ยจะกล้าคือถ้าเขียนมาเราไปปฏิเสธคุณก็จะ จะยังที่จะ ไม่ส่งฟ้องอีกไหมถ้าเกิดเรายังทำกลุ่มเรายังช่วยกันอยู่ผมก็จะเอาคดี ที่มันหมดอายุความแล้วเนี่ย มาฟ้องพนักงานสอบสวนให้หมดเลยนะครับยังไงต้องขอบคุณนี่ด้วยมะเดี่ยวนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของคดีนะฮะเจ้าของคดีวันนี้เรามากันก็
เจ้าของเคส
เหลือกันไม่เยอะแล้วครับเขากินข้าวหมดแล้วเนี่ยเราผมกับเดี่ยวยังไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าไปสอบปากคำเมื่อเช้าอยู่นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมนี่ครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ นี่นี่ไกด์ครับพามานะฮะไม่งั้นพวกเราก็มาไม่ถูกนะครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยครับผมสมาชิกทุกท่านเลยขอบคุณเงินกองทุนด้วยนะครับแต่วันนี้ไม่ได้ใช้เงินกองทุนนะครับข้าวกับน้ำ พวกเรา ก็ต่างจิตอาสาช่วยกันซื้อมานะฮะ
ข้าวนี่ซุปดำ
ออกข้าวออกออกน้ำมานะครับน้ำนี่เด็กชายวิโรจน์นะฮะส่วน ข้าวเนี่ยให้ซุปดำเขาเป็นคนทำมานะฮะพวกเราช่วยเหลือกันครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้เงินกองทุนเลยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับเงินกองทุนกับพวกพวกเราด้วยนะครับขอบคุณอย่างมากเลยก็ต้องเจ้าของคดีนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยครับผมจากสมาชิกนะฮะทุกท่านนะฮะ เสือกินในป่าหมากินข้างหนุนครับผมผมเอกข้างหลวงครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเรียกไปกินข้าวก่อน
ครับกินข้าว